สีส้มออกแดงต้องเบอร์ 02 อ่ะ
สีส้มออกเลย นี่ต้องทาใหม่แล้วเนี่ย
เนี่ย02อะค่ะ เดี๋ยวทา02 ให้ใหม่
พี่มีลองทาเพิ่ม
อ่ะลบออก
คือถ้าพี่มี่ยิ่งขายอ่ะพี่มี่จะได้ไม่ได้นอน
02
เพราะว่ายอดมันไปเรื่อยๆแล้วพี่มี่ก็ต้องแพ็คเพราะเบสจะต้องไปนอนอยู่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เบสเช้า
พรุ่งนี้ไปถ่ายละครใช่แล้วฉันก็ขายทงคัตสึต่อตอนเช้า
ถูก
ไม่เป็นไรคนแพ็ค import มาแล้ว
นี่ก็ปิดร้านทงคัตสึ
คนแพ็ค import มาเมื่อคืนแล้ว
ปกติร้านทงคัตสึปิด5 ทุ่มนะคะแต่เขาปิดร้านเพื่อมาช่วยหนูขายอย่าลืมไปกินทงคัตสึกันด้วยเอาฝากร้านเลยฝากร้านช่วยกันช่วยกัน support support
ฝากร้านด้วยนะคะทงคัตสึเทเบิลนะคะอยู่เมืองทองนะคะมากินข้าวกันได้เยอะๆเลยนะคะว่างๆก็อาจจะมีเบสเข้าไปบ้างแต่ก็ช่วงนี้งานเยอะก็ไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่แต่ก็มาเจอมี่ก็ได้เพราะมี่อยู่เคาน์เตอร์ทุกวัน ตอนนี้ทำทุกงานเหมือนกันทำทั้งทงคัตสึทำทั้งเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาจากแฟนคลับพี่แจมรัชตะ ช่วยสืบซื้อลิปด้วยนะคะ พี่แจมลงไลน์แล้วใช่ไหมถึงมา ช่วยกันกดด้วยนะคะแล้วก็ดูละครด้วยแท่งละ229 บาทนะคะถ้าแม่พี่แจมเอาไปทานเนี่ยรับรองว่าสวยทุกคนพี่แจมจะต้องเดินไปชมทุกคนว่าสวยมากสวยมากถ้าทาลิปเบสเดี๋ยวจะไปเตรียมพี่แจมถ้าใครทาลิปเบสพี่แจมต้องเข้าไปอวยนะ พี่แจมต้องเข้าไปแบบอุ้ยปากน่าจูบจังเลย เดี๋ยวหนูจะไปบิวพระเอกก่อนนะ ฝากด้วยนะคะ ใช่แฟนคลับพี่แจมน่ารักมากน่ารักมากๆวันนั้นที่เบสไปร้องเพลงทุกคนช่วยไปร้องเพลง คือน่ารักตั้งแต่เบสได้เล่นกับพี่แจมแล้วเพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็คือแบบว่าดีใจจังเลยได้เล่นกับน้องเบสเพราะว่าน้องเบสจะได้พาพี่แจมเล่นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่มีใครแบบแอนตี้หนูเลยพี่แจมเขายังเป็นห่วงเบสเลยนะว่าแบบน้องจะโดนว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องลง หนูก็ลงเยอะจริงแหละ <laughs> ก็หนูถ่ายทุกวันเลยอ่ะแต่ว่าแฟนคลับไม่มีใครว่าเลยหนูก็บอกพี่แจมว่าไม่มีใครว่าหนูเลยแสดงว่าทุกคนแบบต้อนรับหนู ช่วยกันกดด้วยนะคะแฟนคลับพี่แจมขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รอดูละครขอบคุณค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ตามหารักที่เธอลืม1 ทุ่มตรงนะคะทางช่องวันกดตะกร้าด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตอน 4 ทุ่มครึ่งนะคะเพราะว่าแผนกปริ้นและแผนกแพ็คเนี่ยเราต้องทำการ ทำให้เสร็จสิ้นและเบสจะต้องไปล้างหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาตอนเช้า ก่อนที่พรุ่งนี้หนูจะไปเจอแม่นุ้ยเดี๋ยวหนูมาไลฟ์กับแม่นุ้ยแล้วก็พรุ่งนี้ในกองถ่าย ด้วยความที่ซีนมันดราม่ามากพรุ่งนี้หนูไม่รู้ว่า mood มันจะไลฟ์ได้ไหมแต่ว่า เดี๋ยวก่อนละครมาแน่ๆเดี๋ยวหนูจะพยายามช่วงเขาพักกินข้าวตอน 6 โมงเย็นเดี๋ยวหนูจะ มาไลฟ์สั้นๆให้ทุกคนดูละครนะคะพรุ่งนี้ หนูจะพยายาม แต่ว่าพรุ่งนี้คือแบบเบรกคืออย่างเงี้ยปึ้ง แล้วหนูเข้ากับพี่แจมแบบปึ้งแล้วคือดราม่าหมดเลยแบบปึ้ง ได้ค่ะ หนูจะทำให้นะคะทุกคน แต่ช่วยกดลิปก่อนนะคะ เธอเหมือนเข้าร้านแบบ EVEANDBOY หรือวัตสันนะดูเธอ test อยู่ๆก็มานั่ง test ลิปสติก
ไม่ใช่จะโชว์ให้ดูสีไง
ทำไมเขาทำ swatch สวยกว่าเบสเดียวดูเบส
จะได้เห็นชัดๆไง
เบสจ้างช่างแต่งหน้าไงทุกคน ตอนนี้แสดงว่า01ยังไม่หมดเหรอ
ยังเหลือ10อยู่ยังไม่มีใครกด
จริงเหรอแปลว่าคนกดเบอร์อื่นนะเนี่ยเพราะว่ายอดขึ้นแต่ว่า01ยังไม่ขึ้นหมดปะหรือขึ้นแล้ว เพราะว่ายอดมันขึ้นนะเนี่ย
refresh ดูหน่อยค่ะดูยอด
เดี๋ยวรอบหน้าพี่มี่ไปหาทางทำจอแบบที่มันบอกยอดเงินได้ปะ
รู้มันยังไม่อัปเดตเลยมัน
ต้องกด refresh ใหม่ให้อัปเดตอ่ะ
ต้องออกแล้วเข้า
ไม่แม่กด refresh ใหม่
เบสชอบสีไหนที่สุดชอบทุกสีเลยอันเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาเอามาให้เบสเลือกแบบ30-40สีแน่ แล้วเบสก็เลือกเหลือแค่5สี สีนูดแนะนำเป็น03ค่ะมันจะออก เนื้อเนื้อหน่อย สีไหนเบสทาไปดูว่าแต่บอล01ค่ะ อยากให้ชวนน้องโมเน่มาไลฟ์เกรงใจอ่ะเกรงใจหมดเลยนะ จริงๆหนูแบบ หน้าตาเนี่ยพี่แจมบิ๊ก แค่นี้ที่ไลฟ์ด้วยอ่ะกับคนอื่นไม่ถ้าไม่ได้ลูกค้าจ้างก็ไม่ค่อยไลฟ์เลยอ่ะเกรงใจอ่ะ
แล้วดาว
เป็นคนขี้เกรงใจป้าดาวป้าดาวพี่แจมป้าดาวบิ๊ก3คนที่แบบ หนูไลฟ์ขึ้นไลฟ์ด้วย กับคนอื่นหนูเกรงใจมากเลยอ่ะ ทำไมหนูขี้เกรงใจขนาดนี้
อันนี้ก็ไม่รู้
เกรงใจที่สุดอะ รู้สึกไม่กล้ารบกวนใครไม่เป็นไรแบบขายเองได้อะไรเงี้ย เฮ้ยยอดขึ้นแปลว่าที่ยอดขึ้นนี่เขากดอะไรกันอะ ถ้า01ยังไม่หมดอะแปลว่ากดสีอื่น
เห็นชัดไหม เห็นชัดยัง
พี่มีเข้าไปดูสินค้าตรงไหนสต็อก
นี่คือ01ค่ะ02
ทำไมเธอสวอตสวยกว่าฉันวะ
03 04 05ค่ะ เห็นชัดแจ๋วไหมคะ ให้ทุกคนดู
ชัดมากพี่มี่ทำ
พี่มี่ทำชัดกว่าเบสดูเบสทำ
พี่แต่งหน้าเป็นเนาะ
รู้ไหมว่าบางทีพี่มี่ก็แต่งหน้าให้เบสเดี๋ยวเบสจะเริ่มล้างแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราอีก15 นาทีจะลงละ
นี่ไงวันที่ไป ตึกใบหยกไงพี่มี่เป็นคนแต่งให้
ใช่เบสพูดอยู่ในไลฟ์บิ๊กวันนั้นอะ
ตอนที่ไปตึกใบหยก กินเป็ดปักกิ่งกันไปแบบ เมาอะ <laughs> กับมวน
เมาเป็ดอะ
เมาเป็ดอะ
ไม่อร่อยเหรออร่อยนะ
อร่อยมากค่ะ แต่ว่าสั่งมาเยอะมากเป็ดปักกิ่งหมดไปประมาณแบบเกือบ20จานได้วันนั้นอะ
เบสศิลปะเขาบอก
ใช่พี่มี่ทำผมแต่งหน้า
ใช่ เบสเป็นนักศิลป์ค่ะดูดิเปื้อนไปหมด
ศิลปะ
อันนี้ 01
คือการ swatch ลิปของเบสคือเปื้อนไปหมดเสื้อก็เปื้อน
เขาบอกน้ำยาที่ล้างลิปสีอะไรไอ้ยี่ห้อ
เฟซิสค่ะหนูเป็นพรีเซนเตอร์
รีมูเวอร์
ล้างเครื่องสำอางล้างหน้าเป็น 3 in 1 เป็นโฟมล้างหน้าก็ได้
เดี๋ยวคนดูชึบ นี่นะคะ01 02 03 04 05 ชัดแจ๋วค่ะทุก
เออเห็นชัดมากเลยพี่
ทำไมเธอไม่มาตั้งนานแล้วอ่ะ
คน
ขายของอยู่
ยังไม่ปิดร้านขายทงคัตสึอยู่มีลูกค้าออกปุ๊บ
เฮ้ยพี่มี่ยอดขึ้น
มาเลย
ไม่หนูอยากรู้ว่าที่ยอดขึ้นเขาไม่ได้กด01หรอไม่ใช่มันหมดแล้วหรอเธอไปดูสิ
พี่มีไปเปิดดูแม่เปิดไม่ได้ ไปดูสิ แม่เข้าไม่ได้เมื่อกี้
ไม่หมดเปล่า หมด
แปลว่าเขากดเบอร์อื่น
ยังเบอร์หนึ่งยังเหลือ
เบอร์อื่นเบอร์อื่น
ไม่ต้องบอกเหลือก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่พอ
ใช่แต่มันจะไม่พอแล้ว มันคือช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของเบอร์หนึ่ง
แต่ก็ได้อยู่กดได้อยู่เบอร์หนึ่งแต่เบอร์หนึ่งสวยจริง
เหลือเท่าไหร่
เหลือไม่ถึง10
ไม่ดิเราต้องเอาเก็บไว้ให้เราด้วยนะเพราะว่าอันนี้ไม่มีแค่อย่างละอันนะ
หรอ
เธอ นะหน่อยแม่
เดี๋ยวให้ลูกค้าก่อนก็ได้ฉันรอล็อตหลังก็ได้
ไม่ใช่แล้วเราจะไม่มีไลฟ์ขายพรุ่งนี้
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ส่งมา
เวลาเราโชว์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาส่งมา
อีก
พรุ่งนี้ก็โรงงานไงให้โรงงานส่งมาให้เราไง
อ๋อแม่โทรบอกโรงงานแล้วใช่ไหมให้ส่งมาเพิ่ม
เออ
นี่นะคะทุกคน
โรงงานไม่มาก็ขับรถไปโรงงานไง
01ชมพูค่ะ02สีส้มค่ะ
ไม่ต้องกลัว
03 นะคะสีจอกส้มน้ำตาลอิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้คือ04จะเป็นชมพูตุ่นๆหน่อยค่ะแล้วก็05จะเป็นชมพูแดงตุ่นๆค่ะ
ไม่ต้องขายของเราสึกมาจ้างแบบให้นั่งไลฟ์ทุกวันอะ
แล้วใครจะดูแลร้านของน้องกระสือ
เคยเห็นปะที่มันไลฟ์มาราธอนอะที่มันแบบว่า
เดี๋ยว ทุกวันพุธอ่ะให้พี่มี่มานั่งไลฟ์
ไลฟ์เหมือน AI อะ ที่มันไลฟ์แบบ AI อะที่มันตั้งแต่เช้าจนเย็นอะ
นี่ ไงคุณอ้อยบอกทุกวันพุธ
ได้ปะ
เพราะวันหยุดร้าน
นั่งไลฟ์
ไม่ต้องขาย
ทงกระสือ
ใน
ทงคัต
อะค่ะ
TikTok แม่
สึแบบจ้างมาเพื่อแบบนั่งไลฟ์อย่างเงี้ย
เพราะว่าแม่ทำไม่เป็นให้พี่มี่นั่งไลฟ์ใน
อย่างเงี้ย
TikTok
ไลฟ์
ที่
แม่
ทั้งวัน
เขาทำกันอะ
อืมนั่งไลฟ์ทั้งวัน
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวทำห้องให้ไลฟ์เดี๋ยวทำห้องข้างบนเนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
เพราะพี่มี่แต่งหน้าเป็นด้วยไงพี่มี่แต่งหน้าสวย
พี่มี่มาขายบ่อยๆนะคะขายเก่ง
<laughs> ชอบเครื่องสำอางค่ะ ชอบแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าให้เบสอย่างสวย
ใช่บางทีก็แต่งหน้าให้เบสทำผมให้เบสไปงาน
กล่องน่ารักใช่ หนูจริงจังมากกับการวาดหมีแค่หมีตัวเดียวอะใช้เวลาแบบ2 อาทิตย์มั้ง นานมาก
ทุกคนค่ะ
แล้วหนูแบบไปแคปแบบแพนด้า หมีขาวหมีขั้วโลกแพนด้าเผือกแคปทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับหมี
บอกว่าเบอร์หนึ่งเหลืออยู่ 5 หลอดแล้ว
เบอร์1เหลือ5หลอดสุดท้ายนะคะ เราจะไม่เก็บ พรุ่งนี้เอาไปให้แม่นุ้ย แม่เก็บไว้อันนึงสิเออนี่ไงนี่อันนี้นี่เนี่ยเอาอันนี้ไปให้แม่นุ้ย
อันนี้ยังไม่ได้แกะใช่ไหม
อันนี้ไปให้แม่นุ้ยก็ได้นี่ไง01 2อัน เพราะพรุ่งนี้ไปรายการ
เราจะไม่มีไลฟ์นะจริงๆอ่ะเราต้องเก็บไว้ไลฟ์ด้วย
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์กับแม่นุ้ยที่รอบวัน
นั่นแหละเก็บไว้ไลฟ์
แล้วก็ไลฟ์ในกองถ่ายกับพี่แจม
แต่เราไม่มีให้ใครนะเพราะว่าหมดแล้วสต็อก
อันในกองอาจจะไม่ได้ปักตะกร้าอะไรเกรงใจดาราเยอะ
ทุกคนรีบกดเร็วจะ 22:30แล้ว
แต่ว่าจะไลฟ์โปรโมทละคร เธอมันแน่นมากเว้ย ไม่ออก
ติดทนไหมติดทนไหมดูดิบิ๊ก
ทนปะล่ะ นั่งขูดจนเลขจะขึ้นแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ
จ่ายเงินแล้ว04จาก
พี่มี่ทำไมเธอมาแล้วยอดมันขึ้นกว่าฉันนั่งอะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องขายละฉันจ้างจริงก็นั่งทุกวันอะ
ให้ขายทองกระสือให้มานั่งขายลิฟต์เหรอจริงเหรอ
นั่งเป็น AI อะที่แบบว่าพูดทุกวันอะพูด
พูดทุกวันแล้วก็โชว์ลิฟต์โชว์ลิฟต์ขายลิฟต์อะนะ
เออใช่อย่างนั้นอะแล้วก็ปักฉันยกช่องฉันให้เลย
ก็ เอาก็ป้าอ้อยบอกว่าทุกวันพุธวันพุธไม่ได้เปิดร้านทงคัตสึวันพุธปิดร้านก็มานั่งขายไง
ก็นั่งไลฟ์ไปเลยทั้งวันอะ ทุกวันพุธจะถ่ายละครกว่าจะถ่ายจบก็นู่นคริสต์มาส
เอา ก็ฉันก็มานั่งกับป้าอ้อยไงสองคน ฉันพาป้าอ้อยไลฟ์ขายลิฟต์
ขายดีเพราะสีชัดค่ะอ่ะกลายเป็นว่า
ก่อนหน้านี้มันไม่ชัดหรอ
ที่หนูนั่ง test ลิปมาคือทุกคนไม่เห็นสีเลย
อันนี้ก็ยกให้
กลายเป็นว่าเห็นเพราะพี่มี่
ตอนได้โบ๊ทมาก็ยอดขึ้นนะเพราะว่าโบ๊ททาปากสีชัด
ทุกคนดูตลอดเนี่ย อ๋อใช่โบ๊ททาปากสีเบอร์หนึ่งตอนโบ๊ทมาเบอร์หนึ่งขายออก
เออสีชัดเลย
แสดงว่าตลาด TikTok เนี่ยใครขายเก่งคือได้ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นดาราหรือคนดัง ใช่ไหมคือใครทำให้ฉันเห็นภาพว่าสีแบบนี้ใช้แล้วเป็นแบบนี้
เหลือหนึ่งออเดอร์
หมดแล้ว01เย่เย่
เย
ก็จะโชว์สีต่อไปเพราะยังเหลืออีก6
้
นาทีค่ะยังเหลืออีก6 นาที สี่ทุ่มครึ่ง เบสจะลงไลฟ์ สี่ทุ่มครึ่ง ทุกคนรีบกดเร็วค่ะ
บ้าบอ
แล้วพี่มีมาขายหมด
เอา
เอาพี่เจมาพี่มีงานขายหมด
หนูนั่งตั้งนานอะขายไปหมดพี่มี่มาขายหมด แสดงว่าการที่เราเป็นอินฟูหรือมีผู้ติดตามเยอะไม่มีผล
เอานี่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 
เอา
กับการขายของ
นี่ มีมันกดตรงนี้
สต็อปเลย
กด
ทุกคนหนูจะไปแล้วนะคะอีก5 นาทีหนูต้องไปมีผลค่ะมีผลน้อยสิทุกคนก็จะมา จ้องแต่จะแคปคลิปไปดราม่ากัน หนูรู้นะ แต่พอแบบว่าเขามาขายของก็เลยซื้อแต่ถ้าหนูอยู่เนี่ยต้องฟังก่อนยังไม่กดอยากฟังก่อนฟังเพื่อจะได้แคป เอาไปทำคลิปเอาไปเป็นมีมขอบคุณสติกเกอร์นะคะแล้วก็แบบประโยคไหนอย่างเงี้ยทัดใจหน่อยจุดประเด็นดราม่า พอได้ยอดวิวก็ happy ใช่ไหม
หมดจริง
หนูรู้
หมดเลยไม่เหลือเลยเบอร์หนึ่งหมดไม่เหลือเลย
จริงก็เอาให้ได้ยอดวิวค่ะทุกคนได้ยอดวิวทุกคนก็ได้เงินหนูก็ยินดีด้วย
เมื่อหนึ่งหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
พี่มี่สวอนค่ะ
สวัสดชัดๆนะคะคุณเบสครั้งหน้า
เมื่อกี้ฉันก็ทำชัด
ทำให้ได้เหมือน
นี่นะดูดิขนาดทาตั้งนานแล้วยังเงาวาว
ใช่แต่ว่าอันนี้หนูปล่อยผ่านไปได้เยอะแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดที่หนูไปบวงสรวงละครแล้วมีดราม่าอะไรหนูก็ปล่อยผ่านหนูรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีซะหน่อย
มีบ้านปะ
หนูหวังดีกับทุกคน
มีบ้านปะ
ไปแล้วนะอีก4 นาทีสุดท้ายทุกคนรีบกดเร็วตอนนี้01 หมดแล้วนะคะ
กดแล้วค่ะ
เหลือ
เหลือนี่นะคะ02ออกส้มนะคะ03นะคะจะออกน้ำตาลส้มใช่หมดจริง04จะออกชมพูส้มนะคะแล้วก็05จะออกชมพูแดงๆตุ่นๆนะคะนี่นะคะยังเงาวาวเหมือนเดิมอยู่เลยทามาสักพักหนึ่งแล้ว
หมดจริงดิ
เดี๋ยวจะเช็ดโชว์แล้วเพราะว่า
มีแฟนคลับแบบ
สี่ทุ่ม26 นาทีแล้ว
ด้อมบีบีมา support มากด
จริงเหรอคะมีด้อมบีบีด้วยเหรอคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้ไปกองถ่ายคนในกองบอกว่า ด้อมบีบีเขาทำอะไรนะ หมูทอดกับข้าวเหนียวไปให้วันบวงสรวงเขาบอกว่าเฮ้ยซื้อเจ้าไหนอะอร่อยมาก หมูทอดกับข้าวเหนียววันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไก่ทอดเปล่า
ไม่รู้อะไรทอดอะกับข้าวเหนียวอะเพราะว่าเบสไม่ได้กินเบสกินผลไม้
แม่เอามากินมาแล้วก็อร่อยจริงเบสก็กินหมด
แล้วทุกคนบอกว่าอร่อยมาก ด้อมนั้นเขาซื้อไหนกันอะไรแบบเนี้ย
จะเช็ดโชว์แล้วนะคะ
ด้อมบีบีน่ารักใช่ด้อมบีบีน่ารัก
ไก่ทอดกับหมูทอดอ๋อมีสองอย่าง
support สุดๆ
แต่เราได้กินไก่ทอด
แต่ด้อมบีบีเนี่ยก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า ตัวบีบีเนี่ยไม่ได้ค่อยเจอกันเลย <laughs> อีกคนนึงก็ถ่ายละครอีกคนนึงก็เล่นคอนเสิร์ตหมอลำ
บิ๊กงานเยอะจริง
แล้วก็แบบ เวลาไลฟ์ก็ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์ด้วยกัน
เดี๋ยวเจอกันแน่ๆวันที่ไหนนะ
เจอเหรอไม่ยังไม่รู้เลยไม่ต้องเจอวันที่ไหน
27ใช่ไหม
อ๋อ
ที่
ฟิวเจอร์เหรอ
เธอเป็นแฟน
ที่ฟิวเจอร์เหรอ
ใช่ที่
เขาเล่นที่ไหนฟิวเจอร์ปะ
ไม่รู้ที่ไหนอะแต่รู้แต่ว่าวันนี้เรา
สำหรับด้อมบีบีนะคะเราจะเจอกันที่วันที่27นะคะ
แน่ๆเลย27
แน่ๆ
แม่แม่เบคคำสิงด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีอีกแต่ว่ายัง
อันนี้เบไม่รู้เลยอ่ะปกติบิ๊กคุยแต่กับแม่
ไม่เปิด เพราะว่าคิวงานอยู่กับแม่มีอีก
เบไม่รู้เรื่องเบรู้แค่ว่าพรุ่งนี้เบต้องตื่นไปถ่ายละครเบรู้แค่ว่าพรุ่งนี้เบบทเยอะมาก <laughs> รู้แค่นั้น โทรหากันทุกวันไม่ได้โทรขนาดนั้นค่ะก็ทำงานทุกคน โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กน้อยไม่ใช่แบบเด็กน้อยวัย20
ร้องเพลงอะไรนะ
ต้องโทรหาต้องอะไรอย่างเงี้ยทุกวันโตโตกันแล้วค่ะหาเงิน เขาก็หาเงินของเขาเราก็หาของเรา ว่างก็เจอกันอุ้ยลันเจอร์ซูนิแล้วขอบคุณมากค่ะพี่แจมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะพาพี่แจมไลฟ์ตอนก่อนละครมานะคะขอบคุณพี่พี่เลนเจอร์ด้วยนะคะพรีเซนเตอร์คู่ก็มา กับใครคะกับบิ๊กเหรอยังไม่มีนี่ จ้างได้นะคะ <laughs> ยังไม่มีค่ะทุกคนแต่จ้างได้นะคะ
แม่แซมเห็นแม่แซมไลฟ์ป่ะเออ
มีเหรอ มีแล้วเหรอ
ไม่รู้แม่แซมบอก
หนูไม่รู้เรื่อง
เบสไม่รู้เรื่องหรอกค่ะอย่าไปอะไรกับเบสคิวงานอยู่กับ
ใช่
คิวงานไม่รู้
แม่
ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นรู้ไหม
เรื่องอะไรเลย
ทุกคนอย่าคิดว่าเบสรู้นะเบสไม่รู้เลยบิ๊กไลฟ์กับพี่เจนนี่ไม่รู้เลยเบสรู้ว่าไลฟ์แต่เบสไม่รู้ว่ากี่โมงแม่ยังบอกเลยว่าเขาไลฟ์จบไปแล้วตอนที่เบสมาถึงบ้าน ตอนประมาณ6 โมงเอ้ยทุ่มหนึ่งแล้วแม่บอกเขาไลฟ์6:30เบสก็อ้าวเข้าไปดูแล้วไม่มีแล้วก็เลยอ้าวไม่ได้ไปเปย์สติกเกอร์คืนเลย ไม่รู้เรื่องค่ะ ชีวิตก็คือ อ่านบทนี่ดูเป็นคนดีดูเป็นแบบดาราแบบ ทำการบ้าน
ก็มีถ่ายละครเนาะก็ต้องทำการบ้านก่อนไปกอง
ไม่หรอกหรือว่าเบสดูซีรีส์เกาหลีสนใจแต่พระเอก จีชางอุกปะชื่ออะไร
อ๋อเรื่องใหม่ล่าสุด
หล่อมาก
หล่ออยู่แล้ว
หล่อมาก เล่นบูหล่อมากเป็นพระเอกที่หล่อมากมาแล้ว4
หล่ออยู่แล้ว
ตอนภาคไทยไปดูกันนะคะ ชื่ออะไรออกเสียงไงจีชางอุก
อืม
หล่อมาก
สู้กำแพงเมืองจีนแม่ไม่ได้
จีชางอุกหล่อมาก วันๆหนูคลั่งรักแต่พระเอกซีรีส์หล่อมาก โอเค
อันนี้ให้ดู
4 ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงละ
สุดท้ายแล้ว
เช็ดสีให้ดูอ่ะ มันไม่ออก
ขอ 10 นาทีสุดท้ายจับ
อันนี้คือใส่คิม
โคราชได้ไปไหมไปโคราชทำไม
เวลา โคราชเหรอโคราชคิววันไหนอะ
อ๋อพี่เปิ้ลใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมที่ FaceTime วันนั้น
ไม่น่าจะได้เหรอ
ยังไม่ได้คิวค่ะหนูไม่ว่างหนูถ่ายละครค่ะทุกคน คือ ในความจริงทำให้ทุกคนเอ้ยทำไมติดถ่ายละครติดถ่ายละครติดถ่ายละครอยู่นั่นแหละคือต้องเข้าใจก่อนนะว่าละครอ่ะ
ถ่ายไปออนไป
เขา on พรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าเราอ่ะน่าจะเปิดกล้อง เดือนกันยา เอ้ยสิงหา
ไม่ไม่ก็บอกว่าถ่ายไปออนไป
เราอ่ะเปิดกล้องประมาณสิงหาใช่ไหมสิงหากันยาตุลาพฤศจิอ่ะเราถ่ายประมาณ3 เดือนแน่ๆอ่ะ ตีไปว่า3 เดือนเน้นๆเพราะว่ามันก้ำกึ่งกึ่ง ระหว่างเดือนอาจจะหยุดอาจจะถ่าย3 เดือนแล้วแบบพรุ่งนี้ on คิวแรกวันแรกแล้วมันยังเหลืออีกเยอะมากที่มันยังถ่ายไม่เสร็จ ซึ่งเราเหมือนกับแข่งขันกับเวลาตอนเนี้ยคือพอมัน on ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะแบบตอน1ตอน2ตอน3ตอน4มันก็มาแต่เราก็ต้องแบบรีบทำรีบทำให้ถึงตอนอวสานเร็วเพราะไม่งั้นเราจะตอนอวสานเราจะไม่มีอะไร
มันเร็ว
on นะคะมันจะเป็นจอดำนะคะทุกคน เขาก็เลยรีบเราก็เลยต้องเอาละครก่อนมันเป็นคนหมู่มากนะคะละครแบบประชากรในกองถ่ายมีเป็นร้อยคนเราจะทิ้งคนร้อยคนไม่ได้นะคะหนูก็เลยแบบบอกแม่ว่า งานอันไหนที่แบบ ยวนยวนได้หรือเลื่อนก่อนได้ก็เลื่อนให้ละครก่อน ทำให้เสร็จก่อนเพราะว่าเบสก็รักพี่กิ๊กด้วยกองพี่กิ๊กน่ารักมากพี่กิ๊กคือผู้กำกับถ้าใครอยากรู้ว่าพี่กิ๊กน่ารักขนาดไหนให้ไปดูคลิปล่าสุดเขามาโยนอะไรอะทัพพีอะเขาเรียกทัพพีปะ ไม่ได้ทำอาหารอีกแล้วไม่รู้อะ ที่ตักอันนั้นอะให้น่ารักมากโอเคหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน
อาจจะเจอกันกับบิ๊กเร็วกว่านี้ตอนเนี้ยกำลังเคลียร์คิวทางนู้นอยู่
เรื่องเจอบิ๊กหนูไม่รู้เลยนะไปถามแม่กับบิ๊กเอาเองอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าบิ๊กไม่ได้คุยกับหนู บิ๊กจะคุยเรื่องคิวกับแม่แต่คุยกับหนูคือจะคุยเรื่องเพลงให้หนูเลือกเพลงหนูคุยกันแค่นี้หนูก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
อืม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 
ขอบคุณด้อมแม่แม่เบสคำสิงด้วยนะคะที่อุดหนุนนะคะขอบคุณด้อมเบสคำสิงด้วยนะคะขอบคุณด้อมบีบีด้วยนะคะขอบคุณด้อมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะขอบคุณด้อมของเรนเจอร์ของพี่แจมรัชตะด้วยนะคะ
ยังกดได้อีกไหม
สามารถกดได้อีกแต่จะเป็นราคา290 เพราะหนูทำแค่ไลฟ์นี้ได้229 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ราคานี้อีกรอไลฟ์หน้า ซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหน แต่พรุ่งนี้จะไลฟ์แน่นอนเพราะพรุ่งนี้ไปเจอแม่นุ้ยเดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์นะคะ เมต้า bye bye
บ๊ายบาย reference หมีหน้ากล่อง
good night ใช่นะหนูเมต้าเลยหนูเมต้าเลยเดี๋ยวมันกัด
ดูดูมันเอามือเขี่ย มันดมมันดม
หนูไม่ค่อยเล่นกับหมานะเดี๋ยวมันกัดเมต้ามันแก่แล้วมันหงุดหงิด
มันยัง มัน ยังไม่อาบน้ำมันสกปรกอยู่
พอมันหงุดหงิดปุ๊บมันข่วนมันกัดมันรุนแรง